คิดแบบนี้เอาชนะวิกฤตในชีวิตได้แน่นอน เรื่องของการมีวิกฤตในชีวิตครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับคุณในตอนนี้ ความสัมพันธ์ ความรักและการงาน ไม่มีใครอยากให้เกิดปัญหาในชีวิตหรอกครับ ไม่มีใครอยากผจญภัยกับในเรื่องของปัญหาหรอก เราทุกคนต่างที่จะแบบอยากมีความสุขความสงบในชีวิต ความร่ำรวยในชีวิตถูกไหมครับ แล้วเราจะผ่านมันไปได้ยังไงโอป้า ในเมื่อฉันวุ่นวายใจ ทำตรงกันข้ามกับสิ่งที่มันเป็นฟังดูง่ายนะครับ แล้วก็อาจจะยากสำหรับการทำสำหรับทุกคน เพราะในเวลาที่คุณรู้สึกว่าคุณต้องเครียดเรื่องการเงิน เครียดเรื่องความสัมพันธ์ คุณยังต้องทำบางอย่างที่มันเป็นร่องน้ำที่ใช่อยู่เสมอ คุณลองคิดดูสิครับ ถ้าคุณยอมจมกับความดราม่าในเรื่องบางเรื่องที่อยู่ในชีวิตคุณตอนนี้ ชีวิตคุณจะเป็นยังไงครับในอีก หนึ่งถึงสาม ปี แต่ถ้าวันนี้คุณอยากจะชนะวิกฤต คุณทำตรงกันข้ามกับสิ่งที่คนปกติเขาทำ คนเป็นหนี้เขาจะโฟกัสอะไรครับ รายจ่าย ในขณะที่คุณเป็นหนี้แต่คุณโฟกัสที่การหารายได้เพิ่ม ทำสิ่งนี้ครับต่อเนื่องนะครับ เจ็ดสิบ เอ่อ เจ็ดสิบ กว่าวันนะครับ คุณจะเห็นความแตกต่าง เพราะโอป้าก็ทำมันแล้วนะครับ ทำต่อเนื่องเลยนะครับ ในการที่สมมุติว่าคุณมีปัญหาด้านการเงิน ปกติคุณต้องโฟกัสที่เฮ้ยฉันจะหาเงินจ่ายได้ยังไง โฟกัสไปที่การหารายได้ โฟกัสไปที่การหารายได้ เพราะการหารายได้เพิ่มมันเป็นพลังงานบวก เมื่อคุณนะครับส่งคลื่นออกไปผ่าน vibration คุณนะครับที่จะดึงดูดพลังงานบวก สิ่งที่เหมือนกันจะดึงดูดกันครับ เพราะฉะนั้นคุณปล่อยไปเฮ้ยฉันต้องการรายได้เพิ่มเหตุการณ์นะครับก็จะเกิดขึ้นอาจจะมีคนชวนคุณไป partner หรือทำธุรกิจหรือลงทุนบางอย่างก็ได้นะครับ หรือคุณนะครับอาจจะขายของดีมากๆในวันนี้หรือในโอกาสต่อๆไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้คุณจะดึงดูดในสิ่งที่คุณต้องการมาเสมอ เพราะฉะนั้นจงเลือกให้ดีว่าคุณจะส่งอะไรออกไปจากข้างในนี้ และส่งออกไปข้างโลกข้างนอกนั่น เพราะฉะนั้นนะครับคุณเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าความคิดเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากที่กำหนดพฤติกรรมของเราบางอย่างสำหรับคนที่อยากจะเติมอาหารสมองนะครับเรื่องความคิดเรามี audio นะครับที่ชื่อว่า The Magic สาม เป็นคอร์สออนไลน์นะครับที่เป็น ห้าสิบห้า mindset nlp นะครับคุณสามารถเข้ามาเติมอาหารสมองตัวนี้ได้ เป็น mindset ที่ไม่มีตามที่คุณจะ search ข้างนอกหรือในหนังสือนะครับเป็นสิ่งที่โอป้าร่ำเรียนมาจากอาจารย์ของโอป้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้นะครับส่งตรงให้คุณนะครับโดยการที่คุณเรียนซ้ำเรียนย้อนก็ได้กับคนที่บ้านคุณ การเติมชุดความคิดที่ถูกต้องจะทำให้คุณมีความคิดและการกระทำที่ถูกต้อง แน่นอนครับเมื่อคุณคิดและลงมือทำอย่างถูกต้อง สิ่งที่ตามมาก็คือผลลัพธ์ยังไงล่ะครับคนสำเร็จเขารู้ดีว่าเขาต้องโฟกัสบางอย่างที่เป็นร่องน้ำความสำเร็จ ไม่ใช่โฟกัสสิ่งที่เป็นลบ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณมีชุดความคิดที่ผิด ทัศนคติที่แย่ เวลาที่คุณเจอปัญหาแน่นอนครับ ยังไงคุณก็พัง เพราะฉะนั้นในตอนที่คุณมีปัญหาคุณเติมสิ่งบวก เติมสิ่งบวก เติมสิ่งบวก คือคิดในสิ่งที่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่มันควรจะเป็น และนั่นแหละครับจะทำให้คุณได้ผลลัพธ์ ใครสนใจกดลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือ inbox ที่เพจโอป้าอีสานนะครับ ชื่อคอร์ส Audio The Magic สาม ราคาพิเศษในวันนี้เพียง ห้าร้อยเก้าสิบ ครับ ปกติ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แล้วเจอกันใน The Magic สาม ครับ สวัสดีครับ